สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้พ้อกันกับแมวเหมียวนะคะ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือเป็น อ่า เห็ดนางฟ้านางรมนะคะพี่น้อง เห็ดนางรมนะคะ นี่เห็ดนางรมนะคะ อ่อนๆเลยจ้ะ แมวก็สิเฮ็ดการหมกนะคะ ในนี้แมวปรุงเรียบร้อยนะคะ ไอ้ในนี้ก็สิมีเห็ดนางรม แล้วก็ไข่ห้าฟอง แล้วก็พริกนะคะ พริก พริกแดง พริกชี้ฟ้าเฮา แล้วก็เป็นมีตะไคร้ มีกระเทียมสองกีบ แล้วก็หอมแดงนะคะ แล้วก็ใบโหระพา ใบแมงลักนะคะพี่น้อง สิหมกแบบไทยๆใส่โหระพานะคะ เพราะว่าแมวบ่มีผักอีตู่ผักแมงลักเฮานะคะพี่น้อง ถ้าไผมีใบแมงลักก็สามารถใส่เข้ากันได้เลยนะคะพี่น้อง ถ้าใส่โหระพามันก็คล้ายๆออกประมาณหมกไอ้ ไอ้ปลาแบบใส่กะทินะคะ อันนี้บ่ได้ใส่กะทินะคะ ใส่ไข่นะคะพี่น้อง นี่ไข่ห้าฟองข้นๆ เดี๋ยวแมวสิพาพี่ๆน้องๆมาหมกแบบ อ่า ใส่ อ่า กระดาษนะคะพี่น้อง กระดาษอบขนมปังนะคะพี่น้อง เดี๋ยวสิมาห่อกันเลย ห่อแบบหมกประยุกต์นะคะพี่น้อง บ่มีใบตองแบบบ้านเฮานะคะ ก็สิใส่แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวสิพาพี่ๆน้องๆลองเฮ็ดเบิ่งนะคะ อันนี้แมวก็ลองเฮ็ดครั้งแรกคือกันนะคะ เดี๋ยวลองเบิ่งว่ามันสิได้ผลบ่เนาะจ้ะ แมวก็สิใส่กระดาษอบขนมปังนะคะ แล้วก็แม็กนะคะพี่น้อง เวลากินก็ต้องระวังนะคะ ต้องแกะออกให้ดีซะก่อนจั่งให้ลูกกินหรือให้ครอบครัวกินเนาะค่ะ เพราะเราเป็นคนหญิงเราสิรู้นะคะว่าต้องแกะออกนะคะ ก็สิมีใส่อันนี้รองสองชั้นนะคะ กันพลาดกันแตกนะคะพี่น้อง ห่องไขว้กันนะคะ สิใส่ถ้วยนะคะ ใส่กระบวยตักลงไปเลยค่ะ กะโดยประมาณนะคะ ให้มันมีทุกอย่างอยู่ในหมกเดียวกันนะคะ สิเฮ็ดหมกตรงเติบนะคะ อืม สิแบ่งเฮ็ดจักสามหมก ดึงกระดาษให้มันเสมอ กระดาษมันหลุด มันสิจับยากนะคะ บ่คือไอ้ บ่คือใบตองนะคะ สิเอียงๆ จับเหมือนใบตองเลย ตุ่มเข้ามาเลยค่ะ จับจีบเหมือนใบตองบ้านเรานั่นแหละ ได้แล้วเราก็พับข้างบนลง ตุ่มเอาเลยค่ะ ครับ ตัดหน่อยเกินไป แล้วก็ยิงแม็กค่ะ หนึ่ง สอง สามนะคะ จำให้ดีนะคะว่ายิงสาม นี่ก็ได้ประมาณนี้ เราก็สิใส่ซึ่ง ใส่ซึ่งนี่ไว้ สิเฮ็ดจักสามอันค่ะ เราก็ได้หมกเห็ดของเราแล้วนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปนึ่งกันเลยจ้ะ รอชมเบิ่งว่าถ้ามันสุกแล้วมันสิแข็งอ่อนต่อนคือใบตองบ้านเฮาบ่เนาะค่ะพี่น้องว่ากระดาษนี่สิเปื่อยบ่ ถ้ากระดาษเปื่อยเราก็ต้องเปลี่ยนวิธีใหม่นะคะ ใส่กระดาษฟอยล์รองทางในแทนนะคะ ไป ไปนึ่งกันเลยจ้ะ สุกหรือยังนะจ๊ะ โอ้ย เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลย โอ้ย ห่อบักใหญ่เลยพี่น้อง สิสุกบ่เนาะ เดี๋ยวปิดแก๊สก่อนแป๊บหนึ่ง เลยนะคะ เปิดเลยค่ะ อุ้ย เอาแม็กออกให้เบิดด้วยค่ะ ดูสิ น่ากินไหม ว้าว น่ากินมากเลย ดูสิสุกไหม โอ้ใช้ได้เลย โอ้ หอมห่วยๆ เดี๋ยวมากินกันเลยค่ะ คงทรงสีฮ้อน มาจากพี่น้องซิมนำกันนะคะ ว่ามันสิแซ่บบ่ หมกเห็ดนางรมของเฮานะคะพี่น้อง โอ้ สิบอก อยากบอกว่าหอมแห้ง อยากบอกว่าหอมมากๆ เอาใบมะกรูดออกก่อน ทรงสีฮ้อน เบิ่งมื้อนี้มีหูกระต่ายพร้อม <laughs> ลูกสาวบอกให้ใส่พี่น้อง มีหูกระต่ายพร้อมเด้ เห็นบ่ อืม หอม เอาข้าวเหนียวตุ้ยอืมถือว่าอร่อยเลยอืม หอม อร่อย ครับ หอม ถือว่ากระดาษนี้ใส่ได้ ใส่แทนใบตองได้ค่ะพี่น้อง หาพี่ๆท่านใด เพื่อนๆที่อยากลองก็ลองได้นะ มันเป็นเคลือบมัน มันเหนียวมากเลยค่ะพี่น้อง ต้องเอากรรไกรหนีบ จ้ะสำหรับคลิปมื้อนี้ค่ะ ขอบคุณหลายๆสำหรับการรับชมนะคะพี่น้อง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ทุก ท่านนะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆสำหรับการรับชมนะคะ แมวกะสิพยายามหาสรรหาคลิปดีๆมาให้ชมนะคะ ถึงแม้ว่ามันสิเลื่อยเปื่อยกะ ขออภัยนะคะพี่น้องสำหรับบางคนเนาะ ถ้าบ่โอเคกะบ่เป็นหยังนะคะพี่น้อง กะขอบคุณหลายๆสำหรับการรับชม จั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ